สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ บุพกรรมนำดลผลให้ต่าง สรรพางสวดทรงบ่งให้เห็น ความเป็นอยู่แสนสุขทุกรำเค็ญ เห็นเป็นเช่นสัจธรรมกรรมทำนอง บารมีแสงปัญญามาปรากฏ กรรมใช้ชดกำหนดให้ไม่เป็นสอง จะคิดอ่านสิ่งใดทั้งไตรตรอง ให้ถูกต้องมองสัมมาพาเจริญ สวัสดีท่านผู้ชมนักปฏิบัติกรรมฐานที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับนักปฏิบัติทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ และการส่งมอบกำลังใจในรูปแบบต่างๆกัน แม้แต่การคอมเมนต์ก็ล้วนเป็นกำลังใจ ทุกเรื่องราวที่ช่องนี้ครับ ล้วนเป็นเรื่องของการยกระดับจิตวิญญาณของเรา โดยมีพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสสอนวางแนวการปฏิบัติเอาไว้ โดยการแนะนำสั่งสอนจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งหลวงพ่อนั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทคือการศึกษาปฏิบัติและการเข้าถึงทั้งหมด ซึ่งหลวงพ่อนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวของผม หลวงพ่อฤาษีลิงดำถือเป็นครูบาอาจารย์ที่ยากจะหามาเทียบได้ นี่เป็นเพียงความคิดของผมนะครับ คลิปวันนี้เราก็มาคุยกันตามที่หลวงพ่อได้รวบยอดเอาไว้ ให้เราได้เข้าใจง่ายๆถึงการปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อบอกว่าการปฏิบัติบำเพ็ญความดีในพระพุทธศาสนาตามพุทธประสงค์แล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้ปฏิบัติจิตเป็นอริยมรรคอริยผล ก็คือการปฏิบัติจิตสู่ความเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ การจะปฏิบัติเข้าสู่การเป็นอริยมรรคอริยผลนั้น นอกเสียจากวิปัสสนาญาณแล้ว อย่างอื่นไม่มีผล อย่างเช่นการให้ทาน การให้ทาน การรักษาศีล สองอย่างนี้มีความสำคัญและจำเป็น และสามารถส่งผลให้เราไปสู่ชั้นสวรรค์ได้เป็นขั้นต้น หากเราปฏิบัติสมาธิร่วมด้วยภาวนาร่วมด้วย ก็จะสามารถส่งผลให้จิตวิญญาณของเราไปสู่ชั้นพรหมได้ แต่หากเรานำวิปัสสนาญาณมาปฏิบัติและนำจิตให้เข้าถึงได้เราก็จะสามารถเป็นพระอรหันต์ได้การจะเข้าถึงวิปัสสนาญาณได้นั้น หลวงพ่อบอกว่าอันดับแรกก็คือทำความเข้าใจความเป็นจริงของโลกคนสัตว์วัตถุก็คือในกฎของอนิจจังเป็นเบื้องต้น ทำอย่างไรก็ได้ให้ใจเรารู้สึกเบื่อหน่ายในความวุ่นวายของโลกในตัวร่างกายตัวร่างกายเราก็พิจารณาไปเอาร่างกายเราร่างกายใครก็ได้พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่ายโจทย์ก็คือทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายในที่นี้ไม่ใช่ความทุกข์ความหดหู่แต่เป็นความเข้าใจและมีความรู้สึกไม่นิยมยินดีในโลกไม่นิยมยินดีในสวรรค์ไม่นิยมยินดีในพรหมมีใจต้องการอยู่จุดเดียวคือพระนิพพาน หากเรามีความเข้าใจอย่างละเอียดตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้รวบยอดไว้ให้แบบนี้ส่วนที่เหลือเราไปปฏิบัติตามวิถีตามบริบทของเราให้ได้แบบนี้เราก็จะสามารถเป็นพระอรหันต์ได้จะชาติไหนก็ไม่เป็นอะไรครับอย่างน้อยที่สุดเราไม่ไปสู่นรกไม่ไปสู่อบายภูมิ หลวงพ่อเน้นย้ำว่าการจะปฏิบัติเข้าสู่ความเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์ได้นั้นนอกเสียจากวิปัสสนาญาณแล้วอย่างอื่นไม่มีผล แต่อย่างอื่นนั้นเราปฏิบัติเพื่อเป็นฐานของกำลังใจและตัวสำคัญที่จะทำให้ใจของเราสามารถเข้าถึงวิปัสสนาญาณในตัวสูงๆตัวละเอียดได้เราต้องใช้กำลังจากสมาธิแต่มันไม่ใช่สมาธิแบบพื้นๆธรรมดา เป็นสมาธิที่เป็นฌานสมาบัติ สูงสุดก็คือฌานที่สี่ถ้าเราปฏิบัติถึงฌานสี่แล้วถอยกำลังสมาธิลงมาอยู่ที่อุปจารสมาธิกำลังของสมาธินั้นมันมีความสงบสูงมันยังไม่คลายตัวเราก็นำไปพิจารณาตัววิปัสสนาญาณเราจะเห็นความจริงเห็นแจ้งอย่างถูกต้องถ่องแท้ครับสามารถนำจิตเข้าถึงวิปัสสนาญาณในตัวนั้นๆได้ แต่ถ้าในกรณีที่เรายังไม่สามารถทำสมาธิ ขึ้นสู่ถึงฌานที่สี่คือจตุตถฌานได้หลวงพ่อบอกว่าให้เราทำสมาธิสมถะเนี่ยให้ได้เต็มที่ของเราแค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วถอยกำลังสมาธิลงมาอยู่ที่อารมณ์แบบสบายๆเบาๆก็คืออารมณ์ของอุปจารสมาธิ แล้วนำปัญญาในอุปจารสมาธินั้นไปพิจารณาก็คือการพิจารณาโลกพิจารณาร่างกายตัวนี้แหละครับจิตของเราเบื่อหน่ายเมื่อไรเมื่อนั้นแหละโอกาสที่เราจะตัดภพตัดชาติมีมากมายและนับภพนับชาติไม่ถ้วนจากการตัดของเราในการปฏิบัติแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่เป็นนักปฏิบัติทุกท่านครับหากเราทำความเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อ รวบยอดไว้ให้แล้วแล้วเรานำมาปฏิบัติ ผมเชื่อว่าหากเราปฏิบัติตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำเราไม่ต้องไปยุ่งยากศึกษาอะไรมากมายครับไม่ต้องเยอะแยะเลยเราทำความเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อรวบยอดไว้ให้แล้วเราปฏิบัติไปด้วยกำลังใจที่เข้มข้นหน่อยเราก็จะสามารถไปสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผลตัดภพชาติได้มากมายนับไม่ถ้วนอย่างแน่นอนแต่ถ้ากำลังใจเราน้อยการปฏิบัติหลวงพ่อก็แนะนำไว้เยอะแยะคลิปเก่าๆผมก็ได้แนะนำไว้มากมายเหมือนกันในเรื่องของคนที่กำลังใจน้อยหรือไม่มีกำลังใจขั้นต้นเราก็ต้องหนีนรกให้ได้ถ้ากำลังใจน้อย คนที่กำลังใจน้อยขืนเราไปแนะให้เขาปฏิบัติเป็นพระอรหันต์อันนี้มันก็คงจะไม่ไหวนะครับกำลังใจคงไม่ไหวผมเองก็เป็นนักปฏิบัติและก็ไม่ใช่พระอริยเจ้าเพียงแต่ผมมุ่งปฏิบัติตามที่หลวงพ่อแนะนำไว้พยายามทรงอารมณ์ทรงกำลังใจให้อยู่ในระดับที่พระโสดาบันในระดับต่างๆท่านตัดสังโยชน์ได้จะเป็นอริยะหรือไม่เป็นไม่สำคัญเราอย่าไปเมาในความเป็นอริยะแต่จงรักษากำลังใจให้อยู่ในระดับเดียวกับพระอริยะเจ้าตามกำลังใจที่เราทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะหนีนรกได้อย่างน้อยที่สุดเราก็ไปอยู่ชั้นสวรรค์ชั้นพรหมกำลังใจเต็มกำลังเป็นปรมัตถบารมีก็จะไปสู่ดินแดนพระอรหันต์คือดินแดนพระนิพพาน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดติดตามท่านมีข้อสงสัยในการปฏิบัติจริงๆแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาครับ ผมก็จะนำในสิ่งที่ผมพอเข้าใจตกผลึกมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแนะนำท่านที่สำคัญคือเมื่อเราปฏิบัติเราจะสามารถสัมผัสได้ในสิ่งต่างๆยิ่งกว่าคำพูดของใครๆสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมสวัสดีทุกท่านครับ